どうも皆さんおはようございます。こんばんは、こんにちは、ナクスです。พบกับช่วงเล่นเกมก่อนนอนนะครับ คราวนี้ผมได้ bluray มากล่องหนึ่งนะครับผม เป็น anime นะครับ ชื่อว่า Kono Subarashii Sekai ni Shukufuku wo นะครับ ซึ่งเป็น anime ที่มาจาก light novel นวนิยายนะครับผม โดย light novel นั้นได้มีสำนักพิมพ์ของไทยนะครับ ได้ลิขสิทธิ์อย่างถูกต้องทำการแปลเป็นภาษาไทยโดยสำนักพิมพ์ Animax นะครับ นี่ชื่อเป็นภาษาไทยว่าขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ออกตลกปกฮาสนุกสนานนะครับ โดยตัวเอกของเรื่องนะครับนี่นะครับซาโตะ kazuma นะครับ เด็กเก็บตัวติดเกมนะครับที่เสียชีวิตกระทันหันเพราะอุบัติเหตุนะครับ เมื่อลืมตาขึ้นอีกครั้งก็เจอ aqua นะครับ นี่ครับ aqua หญิงสาวที่อ้างตัวว่าเป็นเทพธิดานะครับ เธอก็ถาม kazuma ว่าต้องการไปเกิดใหม่ที่โลกต่างมิติหรือไม่ และบอกให้เลือกของวิเศษติดตัวไปด้วยหนึ่งอย่างนะครับ แต่ไปไปมาๆนะครับ kazuma กลับเลือก aqua นะครับให้ไปผจญภัยต่างโลกด้วยกันแทนนะครับ เรื่องราวก็โอ้ตลกโปกฮาสนุกสนานนะครับ light novel นั้นสำนักพิมพ์ Animax นะครับได้ทำการแปลอยู่นะครับ ส่วน manga นั้นก็มีสำนักพิมพ์ฟีนิกซ์นะครับได้ทำการแปลเป็นภาษาไทยอยู่นะครับผมเอาล่ะเราลองมาแกะตัว bluray กันนะครับ มีอะไร จางนี่นะครับ ตัวละครใหม่ใน season 2นะครับ อันนี้เป็น bluray ของ season 2นะครับ ยุ่นยุนนะครับ น่ารัก นี่นะครับ この素晴らしい世界に祝福を เรื่องนี้เรียกสั้นๆว่า KonoSuba นะครับ เอ๊ะมีอะไร โอ้ สวยงาม สามสาวนะครับ megumin aqua แล้วก็ darkness นะครับ อ่ะ มาแกะกล่องกัน แจ้ง นี่นะครับหน้าปกของ bluray แผ่นที่1นะครับ ข้างในมี โอ้มี2แผ่นนะครับ ด้านขวามือของคุณผู้ชมนะครับ เป็นแผ่น bluray anime นะครับผมส่วนด้านซ้ายมือเป็นของแถมสุดพิเศษนะครับ เป็นเกมครับผมฟุกัตสึโนเบรเดียนะครับ การฟื้นคืนชีพของเบรเดีย มีเกมแถมมาด้วยนะครับเดี๋ยวต้องลองซะละ มีอะไรอีก KonoSuba บุ๊ก โอ้โห เห็นไหมเอ่ย นะครับเป็นเหมือนมีการ์ตูนนะครับแล้วก็นี่ storyboard นะ งาน art ต้องมานะฮะ โอ้โห แล้วอันนี้คืออะไร หนังสือ AR นะครับ แล้วก็เป็นสคริปต์นะครับแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นเนาะ นี่ แจ๋ว โอ้รู้สึกดีใจมากครับที่ของแถมเป็นเกมนะครับงั้นเราไปดูในส่วนของเกมกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะเย้ โอ้โห คุ้นๆไหมครับเหมือนเกมนี้เลยเนาะ อ้าวเกมดักแก่นิดหนึ่งนะครับ rockman หรือ megaman นะครับจริงๆแล้ว bluray และ dvd ของซีซั่นแรกนะครับก็มีเกมแถมมาเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นเป็นเกมสไตล์ RPG นะครับอารมณ์แบบ Dragon Quest นะครับมาครั้งนี้เป็นแบบ Rockman เลยแสดงว่าน่าจะเป็นเกม action นะครับการฟื้นคืนชีพของเบลเดีย เบลเดียนะครับก็เป็นหนึ่งในหัวหน้าหน่วยของราชาปีศาจนะครับชื่อเต็มๆว่าดูลาฮานเบลเดียนะครับ ใน light novel นั้นก็โผล่มาตั้งแต่เล่มแรกเลยนะครับใน anime นั้นก็มาใน season 1นะครับตอนที่ 4 มาเข้าเกมกันเลยนะครับ Press Action Button กดปุ่ม Action นะครับ มี New Game Delete Save File Exit ก็ต้อง New Game เนาะ โอ้มี 4 โหมดนะครับ Easy Mode Normal Mode Hard Mode Very Hard Mode ไหนดูคำอธิบายสิ Easy Mode สำหรับคนที่ ไม่ค่อยได้เล่นเกม action เลยนะครับ Normal Mode สำหรับคนที่เคยเล่นเกม action มาบ้าง Hard Mode สำหรับคนที่เล่นเกม action เป็นประจำ Very Hard Mode <laughs> คำอธิบายนะครับสำหรับคนที่เหมือน darkness นะครับพวกชาวมาโซคิสชาวเอ็มนะครับ <laughs> เอาไงดี แหมครั้งแรกเนาะก็ต้องมันๆหน่อยจะพยายามนะครับ Very Hard Mode ไปเลยจัด น่ารัก ตัวละครเอกสาวทั้ง3นะครับ aqua พูดนะครับ kazuma เร็วๆหน่อยสิ ให้ตายเหอะช้าตลอดเลยนะ งั้นจะไปที่กิลนักผจญภัยก่อนแล้วนะ ไม่ไหวเลยนะที่ให้เทพธิดาองค์นี้ต้องรอน่ะ เร็วไป100 ปีนะจ๊ะเจ้าโอตาคุเก็บตัว darkness นะครับ aqua รอหน่อยนะ แม้จะไปถึงที่กิลก่อนก็ไม่แน่ว่าจะมีงานให้เราทำเสมอไปหรอกนะ ช่วงนี้ก็นะ quest ที่ได้เรื่องอ่ะไม่มีเลย อยากมีชีวิตประจำวันที่ตื่นเต้นเร้าใจจังเลยนะ โรคจิต น่ารัก megumin นะครับ หลังจากที่ต่อสู้กับป้อมปราการเคลื่อนที่ Destroyer แล้วหลายวันมานี่เมืองนี้ก็สงบสุขดีนะคะ หากไม่รีบยิงเวทระเบิดกัมปนาทแล้วล่ะก็ร่างกายนี้จะเป็นอย่างไรกันเนาะ นั่นน่ะสินะ มันคืออะไรกันน่ะ สัมผัสได้ถึงพลังเวทอันชั่วร้ายอะไรบางอย่างนะคะ ศัตรูเหรอ aqua อย่าเข้าไปใกล้ให้มากนักนะ เอามาแล้วครับพระเอก kazuma นะครับให้ตายเหอะใหญ่aqua นี่ ให้ฉันทำความสะอาดซักผ้าโยนทุกอย่างให้ฉันทำหมดเลย ใหญ่เทพธิดาไร้ประโยชน์นี่ <sighs> จะทำยังไงดีเนาะ ตกใจ เฮ้ยพวกเธอ เกิดอะไรขึ้นกันเหรอ kazuma ช้าจังเลยนะ ปล่อยให้ท่านเบลเดียรอเนี่ยไม่ได้นะ เอาละไปด้วยกันกับพวกเราเถอะนะ เบรูเดีย ดูท่าทางของพวกนางจะแปลกผิดปกติเกินไปอย่างไรก็ไม่รู้สิ และจากเซนส์ของเกมเมอร์ก็รู้สึกได้ว่าจะต้องมีอีเวนท์ที่ยุ่งยากเกิดขึ้นตามมาสินะ ฮ่าฮ่าฮ่า เอาโหมาแล้วครับเบรูเดีย เบรูเดียพูดนะครับ ดูเหมือนจะช้าไปหน่อยนะเจ้านักผจญภัยเลเวลต่ำเอ๋ย แกคือ ดูลาฮานเหรอ แก ตายไปแล้วนี่นา คุคุคุ กำลังตกใจอยู่สินะ ก็เพื่อการล้างแค้นพวกเจ้าข้าได้ฟื้นคืนชีพจากดินแดนแห่งความตายมาแล้ว แค่ดินแดนแห่งความตายอะนะ จุดจุดจุด สามคนนี้จะมาเป็นข้ารับใช้ของข้า และก็ ไปเลย Undead Knight เฮ้ยพวกแก Undead Knight เอ๋ย แสดงให้ชายคนนั้นเห็นซะว่านรกอ่ะมันเป็นยังไง ยุ่งยากลำบากอีกแล้ว บ้าบอที่สุด ลำบากอีกแล้ว เอาเคลื่อนได้แล้วครับ เอาโจมตีเลยวิชาร์จได้ด้วยนี่มัน rockman นี่หว่า โอ้ยดีแฮะ ขอสำรวจปุ่มก่อนนะครับ นี่โจมตีนะครับ ชาร์จนี่เลข2อ๋อ3 3น่าจะใหญ่สุดเนาะ3ระดับ ใช่ครับ นี่ ปุ่ม dash dash ปกติกระโดดจะได้แค่นี้นะครับถ้า dash ไปด้วยก็จะกระโดด skill ล่ะ อ๋อเหมือนเสีย MP นะครับ อ่ะลุยกันต่อ อ้าวพี่โหด ไม่บอกชื่อนะครับผู้ที่ท่าทางเถื่อนๆนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ทางเข้าไปยังขุมนรก นายน่ะอยากจะ save เกมใช่ไหม อย่างนั้นแล้วก็ข้างๆฉันมีแก้วผลึกอยู่ไปตรงนั้นแล้วกดปุ่มลูกศรบนได้เลย นายน่ะมาอยู่ตรงนี้ก็แค่จะอธิบายเท่านั้นเองหรือเนี่ย ในเกมแล้วก็เป็นบุคลากรที่จำเป็นในการอธิบายต่างๆสินะ พยายามเข้านะเจ้าคนบ้าระห่ำไม่รักตัวกลัวตายเอ๋ย save อ้าวโอ้โห MP ขึ้นมาเต็มเฉยนะครับแสดงว่าจุด save นี่เพิ่มพลังอะไรให้เต็ม นี่ complete นี่สัญลักษณ์นี้แสดงว่ามีอะไรนะครับลองกดดูจริงด้วย ปุ่ม action นะครับเป็นการโจมตีนะครับ ปุ่มกระโดดปุ่มจัมป์นะครับก็คือการกระโดด ปุ่ม skill นะครับก็เป็นการใช้ skill โจมตี ปุ่ม dash ก็เป็นการ dash นะครับพุ่งตัวไป กดปุ่ม action ค้างไว้ ก็จะเป็นการเพิ่มความรุนแรงในการโจมตีนะครับ อุ้ยมีนี่ด้วยกดปุ่ม skill ค้างไว้นะครับ ก็เป็นการเลือกประเภทของ skill ได้นะครับ จริงดิไหน อุ้ยจริงด้วยเว้ย Freeze Create Water Steel มี3อันนะครับ ไหน Create Water เป็นไง โอ้โห แต่ก็เปลือง MP หมดเลยเนาะ skill Freeze ล่ะ เนี่ย เอาไงดี Create Water เหมือนจะไปได้ไกลเนาะ อ่ะต่อ โอ้โห งั้นก็โจมตีด้วยวิธีการชาร์จอย่างนี้ดีกว่านะครับเนาะ โจมตีแบบนี้ไม่เสีย MP ด้วยอ้าวมี level up โอ้โหไม่ธรรมดาเกมนี้น่ารักกลัมปี เฮ้ยตัวนี้ทำไมอึด เฮ้ยมันมาแล้ว โอ้โห โหดอะ โอ้เกือบตายครับ มีตัวโหดด้วยฮะ ตัวหินระเบิดนี่ครับใช่หรือเปล่า เฮ้ยใช่แล้วเว้ย โอ้โห โหดอะ อยู่ห่างๆและโจมตี น่าจะเป็นการต่อสู้ที่ดีนะครับ ต้องเข้าไปปะทะใกล้ๆ โอ้โหโหดเว้ย โอ้รอดตาย เซฟ แหม่ กบ เข้าไปใกล้นี่มีหวังเนาะ โอ้โห อึดซะด้วย อุ้ย Level up Level up แต่พลังไม่เพิ่มขึ้นให้นะครับ กลัมปี้ แน่ โอ้โหรัวๆระเบิดไม่มีปัญหากับพวกเดียวกันเลย นะ อุ้ยไอตัวนี้ น่ากลัวเฮ้ยเฮ้ย ตามมาไหมตามมาครับโอ้โหชิบหายชิบหาย อึดเว้ย โอ้โห เข้าใกล้ไม่ได้เลยพวกนี้ โหดอะ อุ้ย ค่อยๆไปดีกว่าไหม อุ้ย ไอตัวนี้ชิบหาย โอ้ โหด พลังเหลือน้อยนิด ผีน้อย ชาร์จไว้ตลอดเป็นดีนะครับ ผีน้อย level up โอเค อารมณ์เหมือนจะเจอบอสหรือเปล่าเนี่ยมีห้องโล่งๆอย่างนี้ โอ้ยจะ save พักก่อนนะครับ เอาลุย ชาร์จรอไปเลย ใช่เปล่า เอ้ามันปล่อยเองนะครับ ชิปหาย ใช่จริงๆด้วยครับ โกเลม ตั้งแต่ตอนสู้กับป้อมปราการเคลื่อนที่เดสทรอยเยอร์ตอนนั้น โอ้ฉันจะต้องสู้กับมันเพียงตัวคนเดียวหรือเนี่ย จุดจุดจุด ต้องสู้สินะ สู้โว้ย เอาเริ่มแล้วครับ ไม่มีเวลาชาร์จครับ โอ้โห ก็รัวแล้วครับไม่ชาร์จ อย่ามา กระโดดหนี ไม่ได้ฮะชาร์จ ใครจะตายเหมือนกัน โอ้โห สำเร็จแล้ว ฉันตัวคนเดียวก็จัดการโกเลมได้แล้ว เบลเดียนะครับ จัดการโกเลมได้เหรอ ก็มีฝีมือนี่นะ ปล่อย3คนนั้นมาซะ น่าเสียดายนะที่3คนนั้นเป็นข้ารับใช้ของข้าไปแล้ว หากจะให้สติสัมปชัญญะคืนมานั้นต้องใช้พลังจัดการทันทีให้ตาสว่างขึ้นมาน่ะ เฮ้ยนี่มัน skill เฮ้ย skill หายครับ บ้าเอ้ยเอา skill ต่างๆของฉันคืนมานะ จุดจุดจุด เจ้าดูลาฮานพูดว่าจะให้สามคนนั้นตาสว่างขึ้นมา ต้องใช้กำลังจัดการทันทีเหรอ ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เหอะ ฉันน่ะมีแค่ค่าความโชคดีที่สูงเท่านั้นเองเป็นแค่นักผจญภัยธรรมดาธรรมดา แม้พวกนั้นจะดูบ้าๆบอๆแต่ก็มีความสามารถมีพลังแฝงที่สุดยอด ฉันที่ skill ก็หายไปแล้วจะไปต่อกรกับพวกนั้นเหรอ นี่มัน impossible mode เป็นไปไม่ได้ชัดๆ ก็ปล่อยไว้สักพักเถอะนะ ไม่แน่นะบางทีเดี๋ยวท้องหิวแล้วสติสัมปชัญญะก็อาจจะคืนกลับมาก็เป็นได้ จุดจุดจุด กลับดีกว่า <laughs> สมกับเป็น kazuma นะครับ แต่ทว่า หลายวันต่อมา ผมก็ได้ถูกเรียกไปที่กิลด์นักผจญภัย โอ้นี่พี่สาวประชาสัมพันธ์นะครับ โอ้ชื่อว่าลูน่านะครับ คุณ kazuma คะ ตามหาตัวอยู่นะคะ จริงๆแล้วมีเรื่องเร่งด่วนที่อยากจะสอบถามนะคะ เอ๋ หรือว่าจะเป็นในฐานะที่ผมเป็นวีรบุรุษของเมืองนี้เลยมี quest พิเศษเจาะจงให้ผมทำใช่ไหมครับ ไม่ใช่ค่ะ นั่นสินะครับ หากเป็นการไหว้วานอย่างนั้นก็ดีสินะคะ แต่ว่า จริงๆแล้วที่นี่หลายวันมานี้ว่ากันว่ามีลูกสมุนกลุ่มใหม่ของหน่วยราชาปีศาจเป็นกลุ่ม3คนปรากฏตัวขึ้นมาค่ะ กลุ่ม3คนเหรอครับ หรือว่าจะเป็น มีรายงานมาว่ากลุ่ม3คนนั้นได้เข้ามาใกล้ตัวเมืองก่อพฤติกรรมที่สร้างความรำคาญอยู่ค่ะ <laughs> พฤติกรรม ที่สร้างความรำคาญเหรอครับ <laughs> หญิงสาวผมสีฟ้าที่ชอบดื่มสุรานั้นได้ดื่มชูว่าชูว่าชั้นสูงแล้วก็ไม่ชำระเงินค่ะ <laughs> จุดจุดจุด และสาวน้อยที่ยิงเวทระเบิดกัมปนาทนั้นในหนึ่งวันก็ได้ส่งเสียงรบกวนไม่รู้ตั้งกี่ครั้งทำซ้ำๆวนไปอย่างนั้นค่ะ อ้าว megumin ไม่ใช่ว่ายิงระเบิดได้วันละครั้งไม่ใช่เหรอครับไม่แน่เนาะอาจได้พลังมาเพิ่มหรือเปล่า จุดจุดจุด และก็นักรบหญิงที่มีสายตาไม่น่าไว้วางใจด้วยค่ะ ก็มีรายงานว่าเป็นคนวิตถารโรคจิตค่ะ <laughs> จุดจุดจุด ซึ่งที่กล่าวมานี้ หรือว่าจะเป็น จุดจุดจุด ผมคิดว่าเป็น aqua กับ megumin กับ darkness ครับผม กล่าวไว้แล้วเชียว เป็นเรื่องที่พูดยากมากเลยค่ะ มีกลุ่มคนในเมืองนี้ได้ออกความเห็นว่าคุณ kazuma ต้องจ่ายเงินชดเชยความเสียหายจากการก่อพฤติกรรมสร้างความรำคาญค่ะ ฮะ ผมเหรอครับ ค่ะ เกินกว่านี้ก็ หนี้สินบานเบอะ จุดจุดจุด ช่วยไม่ได้ฮะ ผมจะไปหยุดยั้ง3คนนั่นเองครับ ก็เป็นเพื่อนร่วมปาร์ตี้เดียวกันนะครับ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วยไปได้เยอะเลย <laughs> ผมเป็นพวกปฏิบัติต่อชายหญิงอย่างเท่าเทียม เป็นผู้ชายที่ต่อให้กระโดดเตะ dropkick ใส่เด็กสาว ก็ยังไม่รู้สึกอะไรนะครับ อัลล่ะ aqua megumin darkness รอก่อนนะ เดี๋ยวจะจัดการยำใหญ่ให้หายจากการโดนล้างสมองเลย <laughs> โอ้มี stage select นะครับ โอ้เลือกได้นะครับ ไป Opening Stage โอ้มี quest มี shop ไม่ธรรมดานะครับ ไม่น่าเชื่อนี่คือของแถมนะครับ เกมของแถมจาก anime นะครับ โอ้โห โอ้โห เอาก่อนอื่น save ก่อนนะครับ จริงๆ อยากรู้เหมือนกันนะครับว่าถ้าตายแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ ไหนลอง Opening Stage นะครับ ก็คือด่านเมื่อกี้แน่นอนนะ ลองเข้าไปดูก่อนเนาะ ใช่แล้วนะครับ โอ้โห ไหนลองดูว่าตายจะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าเซฟไปแล้วเนาะ ตัวไหนที่โหดๆไปเลย ไอตัวนี้ไงนั่นแหละครับ อ๋อ เป็น game over นี่เทพธิดา eris นี่ครับ ใช่ปะ น่ารัก อ๋อ มีให้เลือก continue exit นะครับ ถ้า continue จะเป็นยังไงเอ่ย อ๋อใช่แล้วนะครับเทพธิดา eris นะครับ คุณซาโต้ kazuma ยินดีต้อนรับสู่โลกหลังความตายค่ะ โลกแห่งนี้ก็หมายความว่าชีวิตของคุณได้จบลงแล้วค่ะ ท่าน eris จุดจุดจุด จุดจุดจุด เอ๊ะ เป็นอะไรเหรอครับ เปล่าค่ะ ปกติแล้วจะต้องมีเสียงของรุ่นพี่อาคอบอกมาว่า ยังเร็วไปนะที่จะตายน่ะ หรือว่า เอ้ากลับมาได้แล้ว อะไรประมาณนี้นะคะ อ๋อยายนั่นละก็ตอนนี้กลายเป็นลูกสมุนของหน่วยราชาปีศาจไปแล้วครับ เอ๊ะ ถูกล้างสมองโดยดูลฮานที่ฟื้นคืนชีพมานะครับ ผมก็กำลังจะไปช่วยอยู่พอดีนะครับ โอ้อย่างนั้นหรือคะ ถ้าอย่างนั้นก็ คุณซาโต้ kazuma ขอให้ชีวิตครั้งที่สองของคุณนั้น จุดจุดจุด ท่าน eris ครับ คะ ผมรู้ดีว่าเป็นคำขอที่ดูเห็นแก่ตัวนะครับแต่ก็ <laughs> คุณ kazuma ล่ะก็นะ คิดไว้แล้วว่าจะต้องพูดแบบนี้อะค่ะ และหากไม่ช่วยคุณ kazuma ที่นี่ตรงนี้ล่ะก็ เดี๋ยวหลังจากนี้คงไม่แคล้วจะต้องโดนรุ่นพี่อาคอมาพูดเรื่องที่ไร้เหตุผลเป็นอีกแน่ค่ะ ท่าน eris เรื่องนี้ ปิดเป็นความลับนะคะ อาริกาโตโกไซมัสขอบพระคุณมากครับ ท่าน eris ครับ แม้มันจะเป็นฟองน้ำเสริมหน้าอกผมก็ไม่เกี่ยงนะครับ <laughs> เฮ้ย อิเตรัชชัยเดินทางปลอดภัยนะคะ คุณ kazuma รักษาตัวด้วยนะคะ <laughs> ก็โผล่มาที่จุด save นะครับ มา พอกันแค่นี้ก่อนไว้มาติดตาม part ที่ 2 นะครับ kazuma จะช่วยสามสาวนี้ได้หรือเปล่านะครับ พบกับขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีเวอร์ชั่นเกม action นะครับ ใน part ต่อไปนะครับสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์それではおやすみなさいどうもありがとうございました。
素晴らしい明日がもう僕らを待っているから。